สถานใจ
อัปเดตความคืบหน้าเด็กหญิงส้มจุกมีนา ลูกสาวตัวอ้วนๆของแม่สมาชิก ได้ข่าวว่าเป็นเด็กเรียบร้อยเรียนเก่งมากพอสมควรครับ เป็นที่รักและชื่นชอบของบรรดาครูฝึก
เก่งเก่งเก่งกินกล้วยอย่างเดียวอ้าว
เขาว่านอนสอนง่าย แค่มีของกินอย่างกล้วยแลกกับความสามารถเฉพาะตัว กินกล้วยปั๊บหนูทำให้ดูปุ๊บ แค่สั่งหนูเท่านั้น
ต้องลดทุน ทำไมต้องลดทุนน่ะ
รูปร่างทั่วไปตอนนี้ในอดีตเคยอ้วนมีเหนียงอย่างไรปัจจุบันก็ยังคงไว้ซึ่งมีเหนียงเหมือนเดิมครับ
<laughs> ต้อง
เหนียงจะหายไปได้ไงกินเก่งสักขนาดนั้น
อ๋อต้องให้ต้องให้ฟันลดทุนหน่อย
ก็ยังว่าแหละครับ เด็กเขากำลังอยู่ในวัยเจริญเติบโตครับ
อัพสู เออ เก่ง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  จกกล้วยตลอดเวลาอ้าว
ขอบคุณคลิปอัปเดตจากหมอตองสิทธิเดชด้วยครับ
เปิดทันใจเนาะ
เห็นคลิปล่าสุดของส้มจุกมีนาแล้ว เรามาย้อนดูคลิปวันวันวันแรกของส้มจุกมีนาที่โคชบาลลำปางกันดีกว่าครับ เราทุกคนทราบกันอยู่แล้วว่าส้มจุกมีนาเขาเก่ง เขาสามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว ถ้าเราย้อนไปดูตั้งแต่วันแรกตั้งแต่อยู่ที่ดงใหญ่ เธอสนิทกับพี่เลี้ยงที่ดูแลเธอได้ตั้งแต่วันแรก พอย้ายมากระบอกผู้ก็อยู่มาเรื่อยๆ ปรับตัวไปเรื่อยๆ ไม่มีปัญหาอะไร ในตอนนี้เนี่ยพี่ต้าบอกว่าถ้ามีแบบนี้สิบตัวเนี่ยพี่ต้าเลี้ยงไหว เลี้ยงง่ายเกิน กินอิ่มนอนหลับเล่นซนกินอิ่ม วิถีชีวิตช่วงแรกของส้มจุกมีนาเป็นแบบนั้นแหละครับทุกคน แต่พอช่วงหลังหลังจากที่เธอปรับตัวได้ เธอก็เริ่มชิน เธอเริ่มคุ้นเคย เริ่มปล่อยพลังความสนออกมาเรื่อยๆ จนเราทุกคนแซวว่า เธอมันคือช้างพังที่ไม่ใช่ช้างเพศเมีย พังหมดทุกอย่าง
นอนทีเดียวแล้วไม่ลุกเลยเหรอ หกตั้งแต่เที่ยงคืนถึงหกโมงนอนหกชั่วโมงเลยเหรอ แล้วหัวค่ำไม่นอนเหรอครับ หัวค่ำนอนบ้าง
พอมาถึงคชบาลวันแรก เราเห็นไหมว่าเธอนิ่งมาก เหมือนกับว่ากำลังสังเกตอะไรบางอย่าง ทุกอย่างใหม่หมดสำหรับเธอ พื้นที่ใหม่ บ้านใหม่ แต่ว่ามีคนเก่าคือพ่อตาของเธอที่ยังอยู่ข้างๆเธอตลอดเวลา วันแรกของส้มจุกเนี่ยเธอไม่ป่วนครับ ไม่มีพฤติกรรมซุกซนอะไรใดๆ เธอนิ่งมาก
ผม มีนะมีนะ มีนะ
ผมยาว
กะว่าอยู่นี่ครับหาเมียมันด้วยครับ
ยังโสดอยู่เหรอ
จ้างมึงโสดเปล่า
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
สามสามค่ะ
สามสาม
สามสาม
โอ้เลขสวยอีกหกเดือนก็มีเมียได้แล้ว สามสิบห้า
ให้ให้ได้ลูกเขยเด้อพอนะ
ถ้างั้นเดี๋ยวสักกินข้าวเช้าอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวเราคุย คือตอนแรกว่าจะอยู่ฝั่งนู้นแต่ว่ามันไกลดูแลยาก ที่ห่วงคนดูแล ก็เลยกันเอาตรงนี้แหละเป็นที่กักโรคแล้วก็เพราะมันไม่ได้กักนานมันสัตว์สุรินทร์ไง และอย่างผมอยากให้อยู่ใกล้ๆแม่ให้เห็นกันก่อนแล้วก็กลัวแม่น้ำนมมันมันยังหลั่งอยู่ไง จะได้กระตุ้นมันในตัวด้วย เลี้ยงป่าอยู่ครับเลี้ยงป่าอยู่แถวๆนี้ ป่าแล้วเดี๋ยวแต่ยังไม่สัมผัสกันให้เห็น
ไหน พี่จันไม่มาลาลูกเหรอ
เห็นกันไกลๆก่อนกระตุ้นสองอาทิตย์น่าจะพออยู่ แม่ชื่อแสนดี
หมอเนี่ยเขาขอตรวจสุขภาพเบื้องต้นก็สามารถทำได้อย่างง่ายดาย ก็แค่วันแรกครับที่ทำได้หลังจากนั้นเธอก็เปลี่ยนไป แสดงวีรกรรมให้ทุกคนได้เห็นมาเรื่อยๆ บอกเลยครับว่าแสบมาก ที่เรารู้ว่าน้องแสบเพราะว่าในช่วงนั้นเรามีพี่ต้าคอยช่วยสนับสนุนดูแลจนถึงวันสุดท้ายที่พี่ต้าหมดหน้าที่ที่นั่นครับ วันนี้ตอนนี้เธอเริ่มโตขึ้นหลายๆอย่างกำลังเปลี่ยนไปทิศทางในอนาคตเนี่ยยังไม่สามารถตอบได้ครับก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าหมอเขาจะมีแนวทางอะไรอย่างไรในการดูแลมีนาในอนาคต ก็ขอบคุณทุกๆการดูแลครับ
เบาเบาเบา เหมือนบนวีมเลย
เกเรนะที่หมอต้อมจิ้มตูดนะ
มาแล้วมาแล้วใจเย็น
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
พ่อก็คือพ่อไม่อยู่
ใช่ใช่ใช่เขาหาอยู่
เพิ่งรู้ตัวเหรอ
อ๋อ
พ่อออกมาตั้งนานแล้วนะ
เอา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 นี่นะ อย่าทำอย่างนี้ลูกอายเขา อายเขาอยู่นู่นนะเล่นได้แบบเนี้ย
บอกกันแล้วใช่ไหมเคลียร์กันแล้วใช่ไหมก่อนไปเนี่ย
อยู่ที่นี่อายเขา นอนเลย นอนเลย
ใจเย็นนะ คนเสื้อน้ำเงินเอาไว้ก่อนนะลูกนะ ทำอย่างนี้ไม่ได้นะลูก
ตาไปไหน
เอาคนนี้ก็ส่งเสียงหน่อยสิ
ยก ยกยก
เก่งเก่ง
ยกยก
เก่ง
หิวไงหิวไง
อ้าวสกัดแล้ว
กินนมกินนม
นี่มา
เนี่ยเดี๋ยว ตัวเองกักเลย อันนี้มันลงมันมีซึม ง่วงเหรอ อุ่นอยู่นะ ตัวอุ่น เดี๋ยว เดี๋ยวรอสักอีกสักครึ่งชั่วโมงดูทีก็ได้ ตัวอุ่นๆ
หมดเร็วเร็วเร็ว
กินนมก่อนแล้ว
เอาไปกินกล้วยเร็ว
นิดเดียวละ